ไปป้าแหละไปผมไปป้าก็เด้อไปป้าเลยก่อนเด้อบัดนี้เด้อเดินทางก่อนเพราะว่าเอ่อมีสร้างแล้วฮอดมือสร้างแล้วข้อยก็สิไปอาลาดแล้วบัดนี้
มันลั่งไว้ก็ว่าอยู่
บ่อยู่เลย
เดินทางปลอดภัย
ครับผมเดินทางปลอดภัยกันเด้อ เดินทางปลอดภัย
จะไปเราจะไปเราสิฮอดบ้านก่อนกัน ว่าแต่สิฮอดสิฮอดไปจะละมองแซ่อยู่เป็นมือสองมือของเจ้า
เอ่อ <laughs> ว่ากันไปครับว่ากันไป ตอนประท่านขายนั่นมาจากไหนก็บ่มีผัวเหรอ
ยังบ่มีผัว
พอขายของเบิดแล้ว
มาหาผัวของกันเด้อ
<laughs> สุดๆเฮ็ดข้างทางเนาะนี่เฮ็ดปวกงามๆนี่แบบ กำลังเกิด สองสาม มื้อแล้วเพิ่นว่า ถ้าสองมื้อก่อนน่ะมันสิมีดอกจูมแต่ตอนนี้นี่ดอกเริ่มบานแน่แล้วกะกะแกงแซ่บคือเก่าทุกคน ปานมันบ่บินเนาะ ไตง่วยๆอยู่แต่บ่บิน เออเพิ่นป้าแบบนี้นี่ได้ได ไปได้บ่นะ ฮะ เฮ็ดเพียง
ครับ
สบายดี
อยู่ไทยกับซ่อมได้ยังนี่มาอยู่พี่กับซ่อมได้ยังนี่
ซ่อม
สายซ่อมได้ยังนี่
ซ่อมอย่างเดียวเนาะ
เออ
เป็นหยังเจ้าเฮ็ดหยัง
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยัง
สายซ่อมเมื่อคืนมาจะไฟบ่ติด โชคหลุด
โชครุด
ข้างหนึ่ง
ไฟได้บ่นี่เบิ่งได้รอดขาดบ่
ยังว่าได้เบิ่งสมโชคก่อน
โอ้
โชคกระลุด
ของแท้ของแท้
ไฟก็ขาด
เจ้าสิไปทางไหนมื้อนี้
หมดแล้วว่าจะขึ้นภูเขาวันที่ที่เคยขึ้นในบน
โอ้เป็นภูเขา นี่ครับ
เปลี่ยนใหม่เลยง้อเพราะว่ามัน
มาเจอคนดัง
ตกลงมาแล้วมัน หักกับถนนมันง้อเปลี่ยนใหม่
โอ้สปอร์ตแต่ว่ามันตึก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 เป็นน้ำตัวนี้ด้วยเนาะ
โชค
โอ
โชคห้ลุด ถ่ายคลิปไว้เยอะนี่
แม่น
ปัดเถอะ
มีแต่ตามอยู่
ถ่ายคลิปเดี๋ยวเนาะ
ว่าได้ใส่หมวกเลยว่าได้พี่ผมเลย
นี่แหละของแท้ <laughs> รถกับมาเจอเอ่อ เราสมรถพอดีเนาะเมื่อคืนนี่ว่าไฟไฟตายเนาะ
ไฟตาย
มื้อนี้โชครถ
ไฟตายพอดีเอิญเล่านี่แหละไปเป็นตาไฟให้เมื่อคืนนี่ ว่าจะมาซ่อมไฟซื้อสร้างมาถ่วงว่า
โชครถ
โซกรุดได้วะสั
<laughs>
ขี่จนโมโหโซกรุด
โชครถ
โลกรุด
เออ
เออโอ้เห็นบ่ผมซองเมื่อคืนนี่เห็นอยู่บ่
เออ
ที่ผมกลุ่มซองตอนเขานั่งอยู่หัน ทีมพีมาที่แรกเลยแล้วก็ลงรถเข้าไปนั่งกันอยู่สามสี่คนอยู่หม้องโต๊ะผมซองเนี่ยมันคือมันคือหย่อนลงมา
เออ บ่โดนบ่
ฝั่งซ้ายมือเออ
นั่นนี่โซกรุด
หาก หากบ่ได้บอกกันบ่ลืมเฮาบ่จักเนาะ
บ่ได้บอกเพราะว่า มันมืดเดี๋ยวมามันมืด
บ่เห็นดิ
มันมืดบ่ได้ซองมาซองเบิ่ง
เออโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งรถแล้วกันครับเรากำลังซ่อมรถ
โอ้ได้ว่าโซกรุดว่าจะมาซ่อมไฟ
รถบ่าวแม็กครับโซกรถประสาท เออ สร้างแล้วกำลังดูแลให้ โซกรุดประสาท รถบอแม็กครับรถในตำนานในคันนี่ รถคันเหลืองๆคันหนึ่งเลยรถในตำนานรถนะ ของแท้ของแท้ โซกรุดเมื่อคืนนี่ไฟตายไปเอาเหล้าประมาณสิบสิบกว่าลักเนี่ยนะเนาะ บอกกันเมื่อเช้านี้ไปเบิ่งไฟกันเด้อเราวะ เฮากำลังสิออกเดินทางไปเนาะ บัดแน่มาบัดเห็นนางคุกมุกอยู่บนรถยกล้อขึ้นถอดล้ออีก <laughs>
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยหัวหน้าเฮา
บ้านโอเลี้ยงเลย
มาสิเดินสร้างแต่เช้า
บ้านโอเลี้ยง
มันเอาเลี้ยงมุนไปปุ้ยวะ
บ่แล้วโอเลี้ยงยกล้อ
ยกล้อ สุดยอดสุดยอดบรรยากาศ ลุยไปลุยแล้วก็ได้
สิเมื่อไหร่สบ
มาจากเมื่อสิเมื่อแล้ว บ่ไหวแล้ว
บ่ได้ว่า
เฮาจะมาเมื่อยังเฮาจะมาไป
อืม
แล้วบ่ได้ว่า
แล้วกันนะครับ
ก็ก็สิเมื่อแล้ว
สิลุยดอกแล้วมันเป็นเป็นซื่อ
รถเราครับรถสีเหลืองในตำนาน สร้างเรากำลังแก้ไขให้
ไปซื้อขั้นใหม่แล้วล่ะ
สิกันไหมหรอเบา
เออซื้อขั้นใหม่ละ ยืมเงินหน่อยเด้อ บ่ได้ดอกขาดอยู่ ข่อยมีอยู่หมื่นหนึ่งนี่
นี่
ขาด
ขาดโอ้คือขาดหน่อยเนี่ย
มีอยู่หมื่นหนึ่งขาดดีหลายบ่หลายวันไหนดอก
คันหนึ่งเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดแสนนี่นะขาดหกแสนกว่าบาท
<laughs> คำว่าอันขาดอยู่บางทีหาพันคืออยู่บ่ขาดหมื่นหนึ่งมาสั่น
บ่มีอยู่หมื่นหนึ่งขาดหกแสน
ขาดหกแสนโอ้งานเข่าแล้ว แค่นี้แต่สร้างเรามีอะไรเนาะ แต่สร้างมันมีอะไรแหละอุ้มเจ้า
นั่นสิแหละเรียกว่าโอ้โชคดีมันเรามีอะไรพอดีเลยตัวเดียวกันเลย
สภาพสภาพซกเพื่อนสภาพซกบอแม็ก
คือเขาจะเปลี่ยนแล้วก็ขี่เข้ามานี่
แล้วก็ได้ใส่ไม้เลย
ว่า แล้วก็ใส่ใหม่
มันนั่นอยู่บ่โยกโยกมันเป็นไงมันโยกได้บ่
เบิ่งอาการแล้วมันคือสิบ่มักขี่รถคันนี้มันมักซ่อม
<laughs> โอ้สิดิ
สิได้จอดแล้วล่ะมันมักซ่อม ยืมเงินบ่าวเหมันใส่อยู่ เขาว่าคันใหม่มันเจ็ดแสนนี่แหละ
เจ็ดแสน
มีเงินอยู่หมื่นหนึ่งขาดอยู่ประมาณหกสิบเก้าหกแสนเก้า
แล้วว่า โอ้
ขาดบ่หลายดอกหกแสนเก้า
จับขาจับขาสั่นกันยังหายากตอนนี้นะมาหลายมือแล้วเบิดแล้วสิสิไปแล้ว
เหรียญกับว่าติงวะ อยู่ลาวอยู่ลาวบ่ลงเลยเหรียญกับบ่มี
เหรียญ บ่มีเหรียญสั้นนี่บ่มีเหรียญเลยเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบบ่มีเลย
ได้ยินข่าวว่าอยู่บ้านเปิดอู่ซ่อมรถ เอานี่ไปนำไป
กะ โอ้กัดแม่นดีก็สิถือมือให้อยู่อันนี้เสียแล้วเนาะ
เอาไปดัดเอา
ดัดบ่ได้
นะ
แกนมันงอแล้วซีนข้างในมันแตกงานเขาคือเก่า
ทิม
ทิมเอาไว้แล้วขายของเก่า ครับรถเบาแม็กครับ
ใส่
รถมีปัญหา
ใส่เลยหัวหน้าทำอะไรใส่เข้าไปเจ้าเก๊มาปานนี้เลยสิมันใส่สมองมันขาดมันบ่
หลังจาก เบิ่งเราซ่อมรถจักหน่อยกะสิไปป้าแหละไปผมไปป้าก็เด้อไปป้าเลยก็เด้อบัดนี้เด้อเดินทางก่อนเพราะว่าเอ่อมีสร้างแล้วฮอดมือสร้างแล้วข้อยก็สิไปอาลาดแล้วบัดนี้
โอ้ย งั้นลั่งไว้ก็ว่าอยู่
บ่อยู่เลย
เดินทางปลอดภัย
ครับผมเดินทางปลอดภัยกันเด้อเดินทางปลอดภัย
จักไผเราจักไผเราสิฮอดบ้านก่อนกันว่าแต่สิฮอดสิฮอดไปแต่ละหมองแซ่อยู่เป็นมือสองมือของเจ้านะ
เอ่อ <laughs> ว่ากันไปครับว่ากันไป <laughs> บ้านเฮาก็แบบนี้แหละเนาะเอารถไถมาแกเอาเลยนี่ไปแล้วไปแล้วนะทางนี้นี่มันสิแวะไปอ่าไปสารวันไปตุ่มล้านได้ทุกคนเส้นทางนี่มันเป็นสามแยกพอดีเนาะเป็นถนนตัดใหม่เขาไปหาสารวันไปหาตุ่มล้านแล้วก็ไปเมืองท่าปางทองเนาะถ้าเขาแยกอ่าปัดขัวออกไปมันสิไปสะหวันนะเขตเนาะถ้าเขาปัดอ่าซ้ายออกไปเขาสิไปปากซองเนาะครับเนาะปากซองแดนหนาวเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะรถเรือเพิ่นก็สิเอารถไถเนาะเวลาลูกหลานมาก็สิเอาของมาลงไว้แบบนี้แล้วก็เอาใส่รถไถไปโทรเอาพอเอาแม่เอารถไถออกมาเอาเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศบ้านๆเลยครับผมเขาก็จะมุ่งหน้าไปสะหวันนะเขตครับทุกคนไปสะหวันนะเขตต่อครับจักสิฮอดจักโมงเนาะกับบ่จักคือกันนี่คือขัวเซ่ทุกคนนี่น้ำเซ่เซ่บางเหียงครับนี่น้ำเซบางเหียงน้ำกำลังเริ่มขุ่นเลยเนาะเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ฤดูฝนเนาะเบิ่งน้ำหลากอีหลีครับน้ำหลายอีหลีขัวเซ่ครับเดินทางมุ่งหน้าสู่สะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะเบิ่งในเฮ็ดปวกทั้งนี้เพิ่นออกแล้วเฮาขายทางได้ได้นี่
แสนเจ็ดตัวนี้
โอ้ทางละแสนเจ็ดอ๋อว่าจะกินเฮ็ดละโงกบ่มีเฮ็ดปวก
ของแซ่บของดีของแท้
เบิ่งแน่มีแต่ดอกใหญ่ๆเฮ็ดละโงกกับของเจ้าบ่
ละโงกน้อยๆ ของของเขาเจ้า
เพิ่นสิซื้อเฮ็ดละโงกไปแกงว่าซั่น
เออแต่มันบ่หลายเป็นละโงก
เบิ่งแน่ครับในเฮ็ดปวกนี่กำลังออกได้นี่เนาะเรามาขายเนาะ
ออกได้สองสามมื้อเลยดิมันนี่อยากห้วยในแล้วมันบ่มีแต่บานว่านี่หาหลายกว่า
โอ้ อืม ว่ามีแต่จุ่มเนาะเบิ่งนี่เฮ็ดโอ้ยเนาะ
จนบาน
เป็นบานเบิดล่ะเอาขามไทยนี่ห้วยเป็นขนมพอดีแหละอืมบรรยากาศครับตลาดบ้านบ้านไร่ได้นี่เนาะปลาไหลเนาะ
ตลาดปลาไหล
ตลาดปลาไหลตลาดข้างทางทุกคนเบิ่งแน่นี่สีอ่อนอยู่ครับแต่ว่าหักมันบานไว้แล้วแกงอยู่นี่นะได้การเลยได้นี่ มึงนี่ ปาด
มื้ออื่นข่อยสิไปแล้วมื้ออื่น
ยังไง มีแต่ดอกใหญ่ๆเห็ดปวก เห็ดปวกเท่านี้แต่งดอกใหญ่ดีได้มั้งเนี่ย
เอาเลยแม่นะบ่าว
เห็นบ่
บ่มีเลยเฮ็ดจั่งใด
นั่นละโงกกับบ่มีมีบ่หลาย
เปิดแต่ผมสองสามมื้อมีเฮ็ดเพาะเหรอมี
อ่าคุณน่ะ
เฮ็ดเพาะก็ถ้าก็กินเมื่อวานนี่กินสองสามเทื่อ
เบิ่ง
ใส่ใส่ตีนมันเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอย่าฟ้าว
สุดยอดสุดยอด
ให้เปิดกล้องแน่
จ้างอชุบ
ใส่
ยังไงเราเบิ่งนะเจ๊เฮ็ดก่อน
ใส่ตีนมันโป๊ดกระดอกกระดี่
โอ้เฮ็ดขี้ไล่อันนี้
มันบ่แม่นตีนเห็ดบ่
ยังตีนขี้ไล่
บ่
กินไร
เห็นตีนเห็ดแล้วใส่ตีนแม่ค่ะเบิ่ง
ลองเบิ่งดู
อย่าพอตีนแม่ค่ะ
ตีนไม่ค่าแห้ง อันนี้มาแต่ไสนี่
เป่าด้วยหัวมวนกันไปครับพอได้เป็นสีสันบรรยากาศในการเดินทางครับเดี๋ยว
อันนี้ของไผเนาะ
เท่าเบิ่งในเด้ออันนี้
โอ้ยแท้เด้อ
แน่นี่ น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลแท้น้ำตาลสดได้นี่เนาะ
น้ำตาลจากต้นตาล
น้ำตาลจากต้นตาลเลยได้นี่
เฮ็ดเลยโตโตซื้อ
เพิ่นขายเขาถามเนี่ยเพิ่นขายเพิ่นขายจุกได้ใดนี่
จุกหนึ่งสามสิบ
โอ้จุกเหรอประมาณห้าสิบกว่าบาท
ห้าสิบบาท
น้ำตาลแท้น้ำตาลแท้มึงเนี่ย โอ้สิออนแต่เฮ็ดพอนี่แหละหลายแท้
บ่เฮ็ดพอเด้อโต้ห้าสิบพันเป็นโลโลแสนเศร้า
โอ โอ้เป็นโลโลละแสนเศร้า แน่น่ะเฮ็ดพอนะทุกคน
แสนเศร้า
อันนี้นะห้าสิบพัน
แสนเศร้าโล
โอ้นี่อันนี้โลนึง
แมน
โอ้อันนี้โลนึง
นั่นหาสิบพัน
โอ้อันนี้ อันนี้ห้าสิบพันเนาะ อันนี้แสนเศร้าเด้อทุกคน เบิ่งแม่งตั้งเตาแล้วนะ สุดยอด ตลาด ปลาไหลเนาะ แต่ก่อนเนี่ยสิมีอยู่ข้างนั้นข้างเดียวนะแต่ก่อน แต่ก่อนสิอยู่ข้างนั้นข้างเดียว ตอนนี้มีข้างนี่น้ำแหละสองสองฝากฟังแหละทุกคน บรรยากาศตลาดเฮ็ดนะเฮ็ดปวกนะออก สองสามมื้อแล้วแล้ววะ อืม บรรยากาศตลาดปลาไหล มันสิมีอาหารตามฤดูกาลเนาะส่วนหลายเนาะ อันนี้นี่มีตลอดดอกไม้ยามใดก็ได้นี่เนาะ แมงทอดแล้วนี่
ตลอดแม่งเถอะ
หลายดี
ซอยนะแม่
ไม่ได้ตัวอ้วน
ทอดใหม่
อืม เฮ็ด เบิ่งเนี่ยแมงกินูนใหญ่นี่ ปลายังเหลืออยู่เนาะเบิ่งเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆอันนี้จักเขาเอิ้นแมงกินูนหยังเนาะก็บ่จักคือกันเนาะทุกคน แมงกินูนสร้างบ่คือใด มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งเนี่ยนะ พุ่นน่ะ ปานมันบ่บินเนาะ ไตง่อยๆอยู่แต่บ่บิน เออเพิ่นป้าแบบนี้นี่ได้ไดเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ใส่ถุงแรงนะเพิ่นป้าไว้แบบนี้เลย ป้าไว้แบบนี้มันก็บ่บินเนาะ เขาทาเลยเห็นบ่ ปาดมันกินนู่นไง เบิ่งแน่ ลูกค้ามาหุมเหล้าข้าวเดียวเหลือบ่จักถังแล้วนี่
น้ำเดียว
เหลือบ่จักคุ
เบิดเงินข่อย
โอ้
สองแสน
ใครในตะเฮ็ดเหล้าก็เอาออกมาเรื่อยๆเนาะในกระตานั่นเนาะ
ไปชื่อซอยห้าลูกว่า
อ่าพุ่นนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สามคู่นี่ซอยก่อน
หาใส่หาสิบ
เบิดแล้วบ่ของเจ้านะ
สามคู่นี่สองแสนห้า
เบิดแล้วของเจ้านะ
เบิดแล้ว
เหลือแต่เมื่อบ่บัดนี้
ยังแต่เมื่อแล้วก็
มานั่งข้าง
เออ
ยังเขียนนี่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 
คอยแป๊บเดียวเท่านั้นก็
แม่นวะโอ้เขียดเหลือเขียด
เขียนยังเขียนยังเขียน
เหลือแต่เขียด
เหลือแต่เขียนนะบ่
ตอนประท่านขายนั่นมาจังได๋ก็บ่มีผัวหรอ
ยังบ่มีผัว
พอขายของเบิดแล้ว
มาหาผัวของกันเด้อ
<laughs> สุดสุดสุดเลย
ตอนหลอกขายผู้บ่าวบ่
งาน <laughs> ผัวเขาบ่มีแน่ก็เลี้ยงลูกผู้เดียวบ่
ชื่อซอยห้าเอาเอาเอา เอาบ่ได้เงินสามสิบก็เอาไว้
โอ้
เอา
เอออยากได้เงินเจ้าดีว่าซั่น
ได้ขอบใจเด้อมานมานมาน ได้เอาบ่สามสิบเขาก็เอา
จักจะเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
บ่กินบ่เป็นตัวนี้ ข่อยกินบ่เป็นอีหลีเจ็บ
แล้วก็เพจคอนเทนต์ต้มต้มผงบัว
กิน ไม่เห็นก็เด่นต้มมาวะ
เขียดเขียดเรื่องข่อยกินบ่เป็น
บัว
กินมาแต่เช้าพุ่นปิ้งเขียดแต่แต่เช้าพุ่น
ไปบอกเจ้าบอกเจ้าขอบใจเด้อ
คู่เท่าไรก็ขายแล้วนะเฮ็ดนะ
ฮะ
แสนหนึ่ง
คู่ละแสน
ซื้อบ่ซื้อบ่
กับบ้าน
อ่าพุ่นนะ
มาข่อยขายให้เอาค่ารถเมื่อนี่มา
อย่างคักเลย
เฮาก็อยากขายให้เจ้าคือกัน
โอ้แล้วก็
สิถาม
แล้วก็สิมาขายคือกัน
ห้าสิบพันหาคู่หนึงของข่อยอะไป
โอ้
เฮ้ย
โอ้ คือมาลดลงลดลงแท้เนาะมานี่เนาะ
อ่ามาฝาก
คึกคักอะไรบางแน่พุ่นนะ
ขายเอาทุนคืนได้ไหม
กำลังกินข้าวป้าคำเขามาเลยแล้วยานบ่ได้ขาย ไม่ค่าก็ได้นะโอ้ยานบ่ได้ขายป้าคำเขามาเลยเรา แง่พุ่นนะ โอ้สุดยอดเฮ็ดหลายอีหลีมื้อนี้ มีแต่เฮ็ดไปที่ไหนก็มีแต่เฮ็ด
แม่นแล้วนี่แหละจังว่าซื้อ
ได้แล้วครับบ่าวนายเราซื้อเฮ็ดไปแกงกินเนาะ
อยากกินเฮ็ดปวก อยากกินหลายมื้อแล้วเฮ็ดปวก
สิไปแกงกินแถวเซโนว่าซั่นก็สิพากันเดินทางต่อแล้วครับทุกคนบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ เฮ็ดข้างทางเนาะนี่เฮ็ดปวกงามๆนี่แบบ กำลังเกิด สองสาม มื้อแล้วเพิ่นว่านี่ ถ้าสองมื้อก่อนน่ะมันสิมีดอกจูมแต่ตอนนี้นี่ดอกเริ่มบานแน่แล้วกะกะแกงแซ่บคือเก่าทุกคน มีแต่ดอกใหญ่ๆครับเฮ็ดเฮ็ดปวกเนาะ มีแต่เฮ็ดเลาะมาสุดทางนี่อู้เฮ็ดเพิ่นหลายกะดอกออกคักเนาะออกหลายคักเนาะ มึงแน่พุ่นน่ะ เฮ็ดปวกมีแต่ดอกงามๆนี่เลาะมาตามทางนี่ อืมออกจากมือแล้ว
สองสามมื้อแล้ว
สองสามมือแล้ว
โดย
ครับสองสามมือก่อนคือสิจวมกูนี่จุ่มกูนี่เนาะ
จุ่มกว่านี้อยู่เนี่ยมันหลายมื้อ้กันเลยมันก็เลยบาน
โอ มันหลายมือเลยเนาะแต่ก็โอ้แต่ก็แซ่บคือเก่าแหละบ้านก็ได้
โดยก็ยังแสบคือเก่า
มึงแน่พุ่นน่ะเฮ็ดปวกครับมีแต่ขาใหญ่ๆได้นี่มึงแน่น่ะ โอ้เห็ดปวกแถวนี้ตั้งขาใหญ่ขายาวเลย แม่พุ่นนะ
ทั้งหมดเนาะ
เต็มหนึ่ง
เบิดนี่แสนหกโอ้ยเจ๊เอ้ยเอา
พุ่นนะ
เอาโลด
ปาดเห็ดปวกตั้งหลายอีหลีพ่อค้าแม่ค้ากับพ่อได้หาอยากหากินย่ามนี่แหละเนาะพ่อได้เงินได้ครับย่ามนี่แหละพ่อค้าแม่ค้าก็ได้เก็บของปอกของปลามาขายเนาะ
จะบอกบ้าน
โอ้ย สุดยอด
เออแล้วยัง
อืม
เขาจะพูดหน่อยนึง
คุณนะ เต็มเลยหลายอีหลีมีแต่เห็ด หลายคักหลายคักเห็ดเนี่ย
ไม่ตองไม่อยากอะไรก็มี
สุดยอดเห็ดหลายคัก <laughs> ฝากลูกฝากร้านฝากลูกฝากครัวแล้ววะ แน่พุ่นนะ นี่จะดอกงามๆไปบ่ นี่ได้แล้วสั่นเบิดแล้วนี่ภาษาเราปิดหนาปิดตาไม่อยากอาย แล้วม่วนลูกกับอันหันแหละ <laughs> เสียวเมื่อแล้ว ภาษาอยากอายก่อน เบิ่งย่ำให้ย่ำหน้าได้นี่เนาะแม่นบ่ สื่อลงไห้ลงหน้านี่ตุนน้ำมันกันยังไงเลย จักหน่อยกระไทยให้ไทยหน้าได้นี่แบบนี้เนาะ บาสอันนี้ผู้นั้นฝากผู้นี้ฝากมาแม่นบ่หลายๆได้นี่แม่นบ่ โอ้ พี่น้องฝากคือจักว่าเฮาสิมานี่ก็ฝากกันยังไงแล้วเนาะ มาซื้อในปั๊มใหญ่มันก็ไข่แน่เพิ่นว่าคนได้หลายขึ้นมาแน่นิดนึง
แมนแมน
ครับพอได้ไถหัวไถสวนไถไร่ไถนาย่ามนี่ก็ใกล้แล้วครับ ทุกตะกอกตะกาดำไห้ดำหน้าแล้วไปทางไหนเจ้าน่ะ
นะ
ไปบ้านไหน
เมืองชน
โอ้เมืองชนนะโอ้เมืองชนนบุรีนี่บ่โอ้อยู่บ้านหยังเมืองชน
แจ้งเจริญสอง
โอ้ มาแต่เมืองชนผู้ใดนี่ตั้งใจมาเอาน้ำมันอย่างเดียวนี่บ่
บ่มาแต่สวรรค์ก็เลยมาแวะนี่
โอ้บอกไงว่ามาซื้อของอยู่แล้ว การย่ามเมื่อกับซื้อน้ำมันเมื่อเลยโอ้ ใครแหน่ใครแหน่เนาะพ่อได้อัน ได้ไปใส่หัวใส่สวนเนาะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อคนเมืองชนเด้อนี่ครับเด้อเข้าไปดูกันเมืองชน เฮาเดินทางมาสักพักหนึ่งกับมาหอดสามแยกหลักสามสิบห้าเลยทุกคน ถ้าเฮาตรงไปนี่สิเข้าตัวเมืองนครไกรสอนพรหมวิหารหรือว่าสะหวันนะเขตเนาะถ้าเฮาเลี้ยวขวานี่ก็สิไปเวียงจันทน์เนาะหรือว่าไปอ่าเซโนไปเซโปนก็ได้เส้นนี่ไปได้หลายทางเลยหรือว่าไปเส้นนี้แล้วก็เลี้ยวขวาอีกเทื่อนึงก็เข้าสะหวันนะเขตคือเก่าทุกคนเดินทางครับเดินทางบรรยากาศแบบนี้แหละ ของการเดินทางแค่นี้แต่มื้อนี้ฝนบ่ตกค่ำเฮาเนาะ มื้อแรกเนี่ยฝนตกค่ำเฮา มื้อนี้ฝนบ่ตกค่ำทุกคน ก็ถือว่าโชคดีอีกระดับหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ